บุญใหญ่มากมี บารมีมากล้น มหากุศลสุดแรงกล้า ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทอง นมัสการกราบขอพรหลวงพ่อโต และร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี วันคล้ายวันมรณภาพ พระครูโกศลชัยวัฒน์หรือหลวงพ่อผล ถาวรธรรมโม ณ วัดหาดอาษา ตำบลหาดอาษา อำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันเสาร์ที่ 8 และวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันขึ้น2ค่ำและวันขึ้น3ค่ำเดือน 7 ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่ากองละ 500 บาท รับสลากกินแบ่งรัฐบาล 1 ใบ กำหนดงานวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายน 2567
ปริตวานะเมตังสเม
เวลา 17 นาฬิกาพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์เย็น งานในภาคกลางคืน สนุกสุดมันกับสุดยอดรำวงย้อนยุคอันดับหนึ่งของเมืองไทย พบกับรำวงชาวบ้าน คณะออสโฟเอสเต็มทีมงาน
โอ้แม่เตยจ้าเตยกิ่งเตยละใบเตยดอกเตยเจ้าอย่างงอนนักเลยสามเชยน้องอย่างงอนเกินงาม ที่อุตส่าห์ติดตามชมงามน้องเจ้ามาหลายวัน
วันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เวลา 13 นาฬิกา 9 นาที พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี งานในภาคกลางคืน
เฮ้ย ฮัชเชอร์ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้กับบทบาทของดำดง ชมลิเกพระเอกปริญญาม้าทองคำคณะสอนรามน้ำเพชร
เจ้าไฟดำดงเฮ้ยอยู่ในป่าใครก็รู้ เจ้าไฟดำดงเฮ้ยอยู่ในป่า ตามหาเจ้าคู่เยอะเยอะโอ้ยโอ้ยแสน
ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระอธิการพรประสิทธิ์จันทโสพโน เจ้าอาวาสวัดหาดอาสา คณะกรรมการชาวบ้านวัดหาดอาสาทุกท่านร่วมกันจัดงาน อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันเสาร์ที่ 8 และวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทอง นมัสการกราบขอพรหลวงพ่อโต และร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี วันคล้ายวันมรณภาพ พระครูโกศลชัยวัฒน์ หรือหลวงพ่อผล ถาวรธัมโม ณ วัดหาดอาษา ตำบลหาดอาษา อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท
ขอบคุณนะคะ พี่ป้าน้าอาทั่วไทย ที่ช่วยเป็นแรงใจ ยังจำไว้เรื่อยมา ขอบคุณจริงๆ ที่ให้พักพิงพึ่งพา สิ่งดีๆ ที่ผ่านมา อาจาริยาซึ้งใจ ดังทั่วไทย เพลงสะพายในยุคนั้นนา มีฉายาว่าบุษบาแดน